นี่คือการทดสอบความสามารถในการต้านอนุมูลอิสระและขนาดของโมเลกุลด้วยเครื่อง ORP ค่ะ ตัวเลขที่น้อยลงแสดงถึงความสามารถในการต้านอนุมูลอิสระที่เพิ่มขึ้น น้ำดื่มทั่วไปมีค่าเป็นบวก แสดงว่าไม่มีความสามารถในการต้านอนุมูลอิสระ และมีขนาดโมเลกุลใหญ่ แต่น้ำที่กรองด้วยเหยือก Biocera มีค่าเป็นลบ แสดงถึงความสามารถในการต้านอนุมูลอิสระที่มากกว่ามากค่ะ นี่คือการทดสอบขนาดโมเลกุลน้ำ น้ำที่มีโมเลกุลเล็กจะสามารถแทรกเข้าไปผสมกับไขมันได้ดี ขณะที่น้ำปกติทั่วไปไม่สามารถทำได้ ฉะนั้นเมื่อน้ำโมเลกุลเล็กอยู่ในร่างกายของเรา จะสามารถแทรกตัวเข้าไปในไขมัน และขับถ่ายออกมาพร้อมกันได้เป็นอย่างดีค่ะ เช่นเดียวกันค่ะ เมื่อนำใบชาใส่ลงในน้ำที่อุณหภูมิห้อง น้ำทั่วไปจะสามารถละลายใบชาได้น้อยมาก แต่น้ำที่กรองด้วยเหยือก Biocera ซึ่งมีโมเลกุลเล็ก จะสามารถแทรกตัวลงไปทำละลายใบชาได้อย่างดีเยี่ยมค่ะ ถ้าคุณคิดว่าน้ำสะอาดสองแก้วนี้เหมือนกัน นี่คือการทดสอบความเป็นกรดด่างของน้ำค่ะ เมื่อหยดสารทดสอบลงไป น้ำที่มีคุณสมบัติเป็นกรดจะกลายเป็นสีเหลือง ส่วนน้ำที่มีคุณสมบัติเป็นด่างและมีแร่ธาตุก็จะกลายเป็นสีฟ้าแบบนี้ไงคะ